สวัสดีทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กลับมาพบกับช่องครัวไทยนอร์เวย์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สบายดีกันบ่คะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารแลงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารฝรั่งพี่น้อง เฮ็ดข้าวแลงพี่น้องบ่ฮู้สิกินอิหยังค่ะ เบื่อๆก็เลยว่าสิกินซุป มื้อนี้สิเฮ็ดซุปปลากินค่ะพี่น้อง หรือ fisk หรือซุป fisksuppe นะคะ ที่เขาเอิ้นกันก็คือจะเป็นซองสำเร็จรูปมาคือโจ๊กนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นซุปแหน่จักหน่อย มันสิบ่เป็นเม็ดๆ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเฮาใส่ผักเฮาใส่อิหยังไปได้ตามที่เฮาชอบที่เฮาต้องการนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาใส่อิหยังไปนะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเนื้อปลาก็ต้องค่ะครัวไทยก็เลยสิใส่อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะสิใส่เป็นกุ้งสด กุ้งสดหั่นๆๆใส่แล้วก็จะแกะเนื้อก้ามปูใส่พี่น้องใส่ได้คือกันค่ะ อาหารทะเลใส่ได้เบิดนะคะ บ่จำเป็นจะต้องเป็นเนื้อปลาอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าใส่เนื้อหมูเนื้อหยังบ่ได้ <laughs> เนื้อไก่บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นซุปแบบซุปปลานะแม่แต่ว่าเราใส่อาหารทะเลอย่างอื่นได้ค่ะ นี่ จะกินกับขนมปังกรอบแล้วก็ทาเนยพี่น้อง พี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ มาซอยแกะเนี่ยพี่น้องคะ นี่ เพิ่งออกมาจากฟรีซค่ะ อันนี้ขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละ136โครนพี่น้อง ทั้งกุ้ง ทั้งมีทั้งกุ้งสดกุ้งต้ม แบบแช่แข็งนะคะ กุ้งสดกุ้งต้ม แล้วก็ก้ามปูแบบนี้ค่ะ บ่มีแนวแกะแนวแกะบ่ได้เอามานำจากบ้านค่ะ ก็เลยจะแกะเอาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แบบนี้ นี่เห็นบ่มันแช่ฟรีซออกมาครัวสาวไทยเพิ่งเอาออกมาออกจากฟรีซเมื่อเช้านี้ค่ะ เอาไว้ใส่ ซุป กินกับซุปปลาค่ะพี่น้องมื้อนี้กินง่ายๆบ่ฮู้สิกินอิหยังอะนะเบื่อๆอาหารนะนะพี่น้องค่ะ ค่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ ยังไง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาคอมเมนต์มา กดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์นะคะ พี่น้องคะ หาหมองถิ่มพี่น้องมันก็สิหกๆเนี่ยสักหน่อย สักหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องครัวไทยนอร์เวย์นะคะ ผู้ใดกดติดตามมาช่องครัวไทยนอร์เวย์กดติดตามกับเบิดทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามในช่องYouTube นะคะ มันแม่นเนื้อ มันแม่นน้ำ <laughs> เป็นสะเก็ดน้ำแข็งนั่นนะแฮงแต่เป็นคนเสียดายของอยู่พี่น้อง <laughs> อยู่กับแฟนอยู่แบบง่ายๆพี่น้องกินอันใดก็ได้ค่ะ แฟนกินอันใดก็ได้ แฟนกินอาหารบ่เรื่องมากค่ะ บ่เรื่องมากมีอันไหนกินกินอันนั้น แล้วก็เวลาไปช้อปปิ้งก็มักไปซื้อของถูกของถูกแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ มักซื้อของถูกอันใดที่ไปเห็นของลดราคาของถูกก็จะไปซื้อมาเก็บเอาไว้จั่งซี้พี่น้อง เออซื้อมาเก็บเอาไว้เฮ็ดถ้าเฮ็ดกินค่ะบ่ได้เป็นคนแบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่อดบ่อยากอะนะ อยากกินหยังก็กินน่ะนะ นึกออกบ่ แฟนก็กินง่ายๆค่ะ อาหารฝรั่งที่แฟนกินก็ง่ายๆค่ะบ่ได้มีหยังยุ่งยากนะคะ คือว่าหนูจะเอาไปแช่น้ำให้มันละลายก่อนดีวะพี่น้อง ทุบเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้สิมาเล่าให้ฟังเรื่อง <laughs> ออกเดทกับฝรั่งครั้งแรกนะคะ เจอแฟนฝรั่งครั้งแรกที่ไหนนะคะ ก็เจอแฟนฝรั่งครั้งแรกก็ที่พัทยาค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาก็ไปเจอแฟนคนนี้ค่ะ ไปเจอแฟนคนนี้ก็จนกว่าจะได้มาเป็นแฟนกันจนกว่าจะได้มาอยู่นำกันก็ผ่านอิหยังมาหลายอยู่พี่น้องค่ะ ผ่านมาหลายอยู่เออ ตอนแรกก็บ่ได้มักอิหยังเขาดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าแฟนก็ไปเที่ยวธรรมดานี่แหละค่ะแฟนเขาไปเที่ยวธรรมดาเฮาก็เป็นเฮ็ดงานเสิร์ฟเนาะเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์จั่งซี้นะก็เป็นพนักงานเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์ เออเฮ็ดงานอยู่บาร์นั่นแหละพี่น้องเว้าง่ายๆซะเออนั่นล่ะค่ะ แฟนก็มาเที่ยวมา holiday ที่จริงตั้งใจว่าจะซื้อมากินกับน้ำจิ้มซีฟูดเดะเนี่ย แต่ว่าเออใส่ซุปดีกว่านะแฟนสิได้กินนำอะนะ แกะเอาเนื้อมันออกก่อนมันสิได้กินง่ายๆ ค่ะก็เฮ็ดเป็นพนักงานสาวบาร์อยู่บาร์อยู่พัทยาพี่น้อง แฟนก็ไปเที่ยวตอนแรกอะตอนแรกแฟนมาแฟนก็มองเรานะมองนี่แหละ แต่ว่านี่บ่ได้สนใจอะนะก็เห็นว่าเลาเป็นฝรั่งเฒ่าเฒ่าๆแก่ๆยิ่งเป็นฝรั่งพวกซุมนอร์เวย์ซุมนอร์เวย์ที่เขาซุมนอร์เวย์หมู่ๆกันที่อยู่นอร์เวย์ซุมพวกนี้มันมักเสี้ยมสอนกันเดะพี่น้องเออมันมักเสี้ยมสอนกันว่าอย่าไปให้ผู้หญิงไทยจั่งซั้นจั่งซี้อย่าคือมันมักเสี้ยมกันเหมือนว่าฝรั่งรู้ดีนะพี่น้องคะเออเว้าซื่อๆซะฝรั่งนอร์เวย์น่ะมันมักไปเที่ยวพัทยาแม่นบ่แล้วมันก็มักเสี้ยมสอนกันนะอย่าไปให้นู่นให้นี่หลายว่าผู้หญิงไทยมันสิหลอกเอาจั่งซั้นจั่งซี้เดะเออ คันว่ามีอิหยังแหลมๆแค่นี้มันก็สิดีเด้พี่น้องเบิ่งอุปกรณ์แค่หนู ก็จักอิหยังแหน่ดูเนี่ย นั่นแหละค่ะ มักเสี้ยมสอนกัน นี่ก็เลยบ่ค่อยมักฝรั่ง ประเทศนอร์เวย์สักเท่าไหร่ สักเท่าใดอะนะก็เลย บ่มักเลา ตอนแรกเลามาเลาก็สิมาชวนออกไปกินคงกินข้าวเดะ กินคงกินข้าวเราก็บ่อยากไป แต่ว่าเงินน่ะอยากได้อยู่พี่น้อง เงินอยากได้อยู่แต่เราบ่อยากไปนำเขา ก็ไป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 จั่งซั้นแหละค่ะ เขาก็พาไปกินข้าวพาไปนั่นพาไปนี่อยู่นำกันมานะ ตอนแรกที่เจอกันน่ะอยู่นำกันซุมื้อพี่น้อง แฟนคนนี้มาบาไฟ บาไฟซุมื้อเลย เออ บาไฟซุมื้อซุมื้อเราตอนแรกเราช่วงแรกแรกเราบ่ค่อยอยากไปนำเขาดอกค่ะ เขาจะพาไปกินคงกินข้าวก็บ่ไปอะนะ ก็บ่อยากไป ก็ บอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยมารับฉันตอนประมาณ4-5 ทุ่ม ตอนฉันเลิกงานน่ะนะเออ บอกเลาจั่งซั้น พอไปมา เริ่มเห็นในความดีของเขาค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาดี เลาเป็นคนดีเลาบ่คือฝรั่งคนอื่นที่ว่าเจอมา ก็เลยเริ่มชอบเขา เดตครั้งแรก ก็ร้านอาหารแหละค่ะ บ่รู้ว่าเรียกเดตหรือเปล่าก็ไปกินข้าวกันธรรมดาพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวธรรมดาเราก็แต่งตัวแบบ ตอนนั้นเราก็ยังแต่งตัวบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ครัวไทยนอร์เวย์ก็ยังแต่งตัวบ่เป็นน่ะนะ ค่ะ ก็แต่งตัวธรรมดานี่แหละ ค่ะ ไปกินคงกินข้าวธรรมดานี่แหละ กินข้าวเสร็จก็ดื่มนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน บ่รู้ว่าเขาเอิ้นเดตหรือเปล่านะ แล้วก็มีอยู่เทื่อหนึ่ง ด้วยความที่เราแต่งตัวบ่เป็นพี่น้อง ในความที่เราแต่งตัวบ่เป็นแฟนจะพาขึ้นไปกิน อาหารเทิงโรงแรมหรูเลยขึ้นไปเทิงโรงแรมดาดฟ้าพู้นน่ะ What? I make already for make soup but fiskesuppe. Good.
Mm. We have hammer.
ฮะ
We have hammer.
นั่นแหละก็จะพาขึ้นไปกินโรงแรมหรูแม่นบ่ล่ะโรงแรมหรู เราจะแต่งตัวเป็นเด็กบ้านนอกเข้าไปก็บ่ได้เดะพี่น้อง ตอนนั้น เราก็บ่รู้นะ ครัวไทยนอร์เวย์ก็แต่งตัวบ่เป็นดอกเดะตอนนั้นน่ะ แล้วก็บ่มีเสื้อผ้าใส่งามๆพร้อม แฟนย่างมาหลบกล้องสักหน่อย ค่ะ ก็แต่งตัวกางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนแบบขายาว ขายาวแต่ว่าเรามาตัดขาเองอะนึกออกบ่แบบเด็กวัยรุ่นบ้านนอกเขาใส่กันน่ะนะเออ นั่นแหละค่ะก็มาตัดขาเอง ทีนี้ก็แล้วก็ใส่เสื้อแบบ เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดหรือเสื้อกล้ามบ่จำบ่ได้แล้วตอนนั้นนะแล้วก็ไปกับแฟน ก็บ่ให้เข้า เขาบ่ให้เข้าเขาบอกว่าจะต้องใส่ เป็นกางเกงยีนขายาวรึบ่ก็ชุดแซกยาวปิดเข่าเลยเข่าลงมาจั่งซั้นนะจั่งซั้นเขาถึงให้เข้า ก็เลยรอบแรกนั่นก็ บ่ได้เข้า ไปอีกรอบสอง แต่แฟนก็บ่ได้ว่านะคะเพราะแฟนรู้ว่า เราแต่งตัวบ่เป็น แล้วตอนนั้นแฟนก็ยังบ่ได้แบบว่าใจป้ำใจป๋าที่จะพาไปชอปปิงเสื้อผ้านะ ทีนี้ไปรอบสองก็เลยว่าก็เลยใส่ชุดแซกแบบแซกสีดำกระโปรงยาว กระโปรงยาวเลย โอ้ <laughs> สามีเอาค้อนมาให้ทุบ <laughs> ค่ะเป็นกระโปรงยาวก็เลยให้เข้า ไปขึ้นไปบน คือเป็นตึกสูงๆของพัทยาพี่น้องตึกสูงเลย ขึ้นไปมันจะมีร้านอาหารมีบาร์มี ผับอยู่ข้างบนดาดฟ้า นั่นแหละ อันนั้นก็เป็นเดตครั้งหนึ่ง ก็บ่ได้กินอิหยังมากมายพี่น้องอาหารแพงค่ะดื่มก็แพงไปดื่มอย่างเดียวมันบ่ต้องบ่ ได้กินด้วยแค่ไปเบิ่งบรรยากาศซื่อๆพี่น้องไปเที่ยวบรรยากาศ แล้ว ครัวไทยนอร์เวย์นี่อยู่กับแฟนแบบว่า ง่ายๆบ่ได้มีหยังแบบเลิศหรูค่ะแบบอยู่แบบบ้านๆง่ายๆเลย ออกดงออกเดตก็ง่ายๆกินข้าวร้านอาหารธรรมดาจบ แต่แฟนเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินเอง เลาเป็นคนประหยัดเดะประหยัดมัธยัสถ์เดะแฟนหนูอะ แต่กี้นี่หนูเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง หามาได้เท่าใดก็เบิดหามาได้เท่าใดก็เบิด เบิดกับเจ้าของแหน่เบิดกับคนอื่นแหน่จั่งซี้นะ นั่นแหละแล้วพอมาเจอแฟนคนนี้เขาสอนทุกอย่าง <laughs> เสียงดังจักหน่อย <laughs> เสียงดังจักหน่อยเด้ออย่าว่ากันเด้อ โทรศัพท์ก็โอ๊ย ที่จริงมันจะมีแนวแกะเดะมันจะมีแนวหนีบไอ้ก้ามปูแต่ว่าบ่มีบ่ได้ซื้อมาบ่ได้เอามาจากบ้านนำบ่ได้คิดว่าจะมาซื้อกินอยู่นี่อะนะ บ่ค่อยซื้อกินดอกพี่น้องอันเนี้ยมันกินยาก บ่ค่อยซื้อกินดอก อยู่นี่ก็เบื่อๆพี่น้องคะโคโรนามันระบาดเป็นระยะระยะเลย ช่วงนี้ก็นอร์เวย์เนี่ย จะว่าโคโรนาระบาดก่อนหน้านี้นอร์เวย์ยังบ่ปิดขนาดนี้เด้พี่น้องแต่ตอนเนี้ยปิด ปิดแทบทุกที่แล้วบ่ว่าจะเป็นร้านขายอิหยังก็แล้วแต่ร้านอาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็เปิดเป็นบางมื้อพี่น้อง บางเปิดมื้อเดียว อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเปิดมื้อหนึ่งแล้วก็พอมื้อไหนเปิดคนเขาก็จะไปซื้อของกันไปซื้อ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 มาไว้แล้วก็จะปิด ปิดประมาณ3-4มื้อแล้วก็จะเปิดอีกมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ อยู่ร้านขายของอยู่ร้านอื่นพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกขายของอย่างอื่นน่ะ ก็ปิด ปิดแต่ว่าเขาให้คนเวลาอยากซื้อหยังอยากได้ต้องการอิหยังพวกอุปกรณ์ก่อสร้างพวกหยังพวกเนี้ย ให้เขาไปเบิ่งในเน็ต ให้เขาไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต อยากได้หยังก็ซื้อเอาสั่ง สั่งแล้วก็จ่ายเงินในอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วก็ขับรถไปรับของอยู่หน้าร้าน แต่ว่าเขาบ่เปิดให้เข้า พนักงานเขาจะเอาของออกมาให้เอง ตะกี้นี่แฟนก็ไปซื้ออุปกรณ์ติดอิหยังจานดาวเทียมของเราบ่ทันแล้ว <laughs> พี่น้องบ่ทันแล้วจักเทื่อ เดี๋ยวหาแนวมาวางโทรศัพท์ก่อนพี่น้องค่ะบ่แล้วเราก็เลยไปสั่งในอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วก็ขับรถไปเอาอยู่หน้าร้าน พนักงานเขาก็จะเอาของออกมาให้ นั่นแหละค่ะ ยุ่งยากเนาะพี่น้องเนาะโรคห่านี่แหมโอ๊ยเฮ็ดให้ยุ่งยากไปเบิดพี่น้องค่ะโรคระบาดนี่มันมาแล้วมันก็ยากเดะพี่น้องฆ่าชีวิตคนได้พร้อม ติดก็ง่ายพร้อม รักษาก็ยากพร้อม โอ๊ย คนเราโรคผีบ้าผีบอนี่เนาะแต่ถามว่าหนูก็บ่ได้ซีเรียสหยังกับมันมากมายหรอกค่ะโรคเนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านซื่อๆก็เบื่อๆก็ออกไปตกปลานั่นแหละค่ะความสุขแต่ว่ามันลำบากตรงที่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดงานเด้พี่น้องมันบ่มีเงินนึกออกบ่มันบ่ได้เฮ็ดงานมันบ่มีเงินบ่มีเงินปัญหาก็หลายหลายเดะแต่คันว่าอยู่กับแฟนสองคน ปัญหาของครอบครัวนี่เองกับแฟนบ่มีดอก แต่ว่ามีปัญหาทางบ้านนี่พี่น้อง <laughs> แกะไปกินไปพี่น้องก็อิ่มก่อนพอดี <laughs> นี่แหละค่ะ เจอแฟนฝรั่ง ก็เจออยู่พัทยาพี่น้องเว้าบ่อาดอกเจอพัทยาอยู่ร้าน อยู่บาร์ บาร์ขายเหล้าขายเบียร์บริการฝรั่งนั่นแหละค่ะ อยากได้ผัวฝรั่งก็ไปมองของมันนะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปอายไปย้านผู้ใด ไปโลดคันว่าเฮาอยากได้ผัวฝรั่งเฮาไปโลด เพราะว่ามันบ่มีไผมาหาให้เฮากินดอกเขาคนที่ว่าเฮาดูถูกเฮาก็ปล่อยให้เขาว่าไป ปล่อยให้เขาดูถูกไป ดูดเป็นหอยเลย ปล่อยเขาว่าไป เนาะ แล้วก็เดท แต่ก่อนที่ ตอนยังบ่ทันได้แต่งงานเดทกันบ่อยบ่ก็เดทกันบ่อยอยู่พี่น้องคะก็แบบ ไปเดทก็ไปกินข้าวร้านอาหารธรรมดานี่ค่ะหรูแหน่ร้านอาหารธรรมดาแหน่นั่นแหละ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่จังหวะจะพาไปแล้วแต่ความอยากเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แล้วก็ ที่เล่าให้ฟังว่า เรื่องการแต่งตัวอะเวลาจะไปเดทหรือไปไหนกับฝรั่งอะไปไหนมาไหนกับแฟนน่ะแล้วเฮาก็ต้องแบบว่า คือคนเราจะต้องแต่งตัวให้เป็นแหน่จักหน่อยบ่ต้องแบบว่าเวอร์วังอลังการแต่ว่า จั่งใดอะ มาแต่งงานเอ๊ยแต่งตัวให้มันให้เกียรติเขาสักหน่อยน่ะค่ะพี่น้องคะแต่งตัวให้แบบให้เบิ่งดีจักหน่อยเนาะ ก็จั่งว่าก็ว่าแล้วเนาะต้องทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะลงทุนจักหน่อยหนึ่ง แต่มันสิเป็นแบบว่า ไปแล้วเขาสิบ่ให้เข้า <laughs> คือครัวไทยนอร์เวย์ ไปแล้วบ่ให้เข้าเลย เขาไล่กลับเลยเขาบ่สนใจดอกเดะเขาบอกว่า กฎก็กฎก็ต้องเป็นกฎนะร้านอาหารบางที่น่ะ กฎก็ต้องเป็นกฎนะคะ ไปถึงแล้วเขาบ่ให้เข้าเขาให้กลับให้ไปแต่งตัวมาใหม่ อายอยู่
You only eat it, don't?
หือ
You only eat?
You finish?
Yalla.
You hungry? You only taste?
Very good.
<laughs> มีการมาชิมเนื้อปูที่แกะไว้อีก พี่น้อง <laughs> ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวเกินไปค่ะมาก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ ก็เจอแฟนครั้งแรกที่ไหน แล้วก็ออกเดทกันครั้งแรกเป็นยังไงนะคะบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ คนบ้านๆเนาะให้เฮ็ดหยังเบอร์บ้างก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น ค่ะก็ แกะบ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้อง แกะไปกินไปคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาทักทายกันซื่อๆมื้อนี้บรรยากาศบ่ค่อยจะดีบัดทีนี้เมื่อวานนี่วานบ่ได้เฮ็ดคลิป เพราะว่ามีหมู่มากินกาแฟกินเค้กเราก็เตรียมของเตรียมเค้กเนาะพี่น้องเฮ็ดเองค่ะเค้กมัฟเฟิลนะที่จริงมันก็มีสำเร็จนั่นแหละแต่ว่าเราเฮ็ดในปริมาณที่หลายแล้วก็แฟนอยากเฮ็ดเองพร้อม ก็เลยซื้อของมาเฮ็ดกันเองหากคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวไทยนอร์เวย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ